กะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
ร้องเพลงก็ผิดไปแล้ว
ครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารนะครับเพราะว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารของเรานะครับได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ พัฒนาครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นจุดศูนย์กลางที่มีบุคลากรที่มีองค์ความรู้นะครับมีความรู้ความสามารถที่จะสามารถถ่ายทอดให้กับ คณะคุณครูของเรานะครับที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามารับการอบรมในครั้งนี้ครับ
โอ่ง ขัน กะลา แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกกลุ่มไหนที่ยังไม่ครบหมู่ยกมือขึ้นค่ะ
นะครับกิจกรรมเหล่านี้เนาะสามารถใช้กับเด็กๆได้
มองตา มองสิ่งของเคลื่อนไหวไปมา น่าจะเป็นเด็กอะไรคะ
ครับสำหรับการดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วมนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารในวันนี้นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆในการอบรมในครั้งนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับเราเป็นการปฐมนิเทศครูพี่เลี้ยงนะครับเด็กพิการเรียนร่วมนะครับในเป็นการเตรียมเพื่อปีการศึกษา 2564 นะครับอันดับที่2เนี่ยเราต้องการให้คุณครูสามารถเข้าใช้ระบบปฏิบัติการเซตได้นะครับ วัตถุประสงค์ที่ 3 ก็คือ ในการครั้งนี้เราต้องการให้คุณครูพัฒนาแล้วก็ทบทวนการเขียนแผน IEP นะครับ สำหรับตนเองนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูพี่เลี้ยงนะครับ
หลักสูตรของการอบรมในวันนี้นะคะก็เป็นการอบรมพัฒนาผู้ปฏิบัติงานให้ราชการนะคะตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการนะคะที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนะคะซึ่งร่วมกับทางศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารนะคะ สำหรับหลักสูตรของการจัดอบรมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ มีการบรรยายเรื่องพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาแห่งชาตินะคะพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะคะแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพูดถึงบทบาทหน้าที่นะคะในตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการนะคะที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษารวมทั้งที่ปฏิบัติงานในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ แล้วก็มีการ ให้ความรู้นะคะในเรื่องของประเภทความพิการนะคะทางการศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะคะทั้ง 9 ประเภทความพิการนะคะการใช้แบบคัดกรองคนพิการ 9 ประเภทความพิการ การประสานงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อคัดกรองนะคะแล้วก็วินิจฉัยนะคะ ประเภทความพิการจากโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็จะมีรวมทั้งของการวางแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะคะที่เหมาะสมและสอดคล้องกับประเภทความพิการแต่ละประเภทนะคะที่เข้ารับบริการทางการศึกษาที่โรงเรียนนะคะแต่ละแห่งนะคะ
เคลื่อนไหวตลอดเวลาโดยปราศจากจุดมุ่งหมาย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ความรู้ที่ได้ในวันนี้ก็จะเป็น ความรู้ในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพี่เลี้ยงเด็กพิการค่ะในวันนี้แล้วก็การแยกประเภทการคัดกรองประเภทเด็กพิการค่ะ โดยหลักๆก็ประมาณนี้ค่ะ
ไปสอนเด็กน้อยค่ะ ให้ ได้ปฏิบัติจริงเลยค่ะ ให้เด็กน้อยได้ร้องเพลงค่ะทำกิจกรรม
สำหรับในการอบรมวันนี้นะคะก็ได้ ถึงได้รู้ถึงความบกพร่องความพิการนะคะแต่ละประเภทนะคะของเด็กเช่น บกพร่องทางการเรียนรู้ทางการได้ยิน สติปัญญาทางด้านร่างกายค่ะวันนี้ก็ได้ครบทุกองค์ประกอบเลยค่ะวันนี้ค่ะ
เกี่ยวกับการคัดกรองเด็กนะครับ เด็ก LD พิเศษนะครับ ก็จะมีทั้งการ คัดกรองเด็กด้านพฤติกรรมการเรียนรู้นะครับ สติปัญญาแล้วก็กลุ่มออทิสติกนะครับผมก็จากที่เคยได้มาอบรมหลายครั้งแล้วครับ ก็ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่ 3 ครับที่ได้มาอบรมเก็บประสบการณ์อีกปีหนึ่งครับผม
สนุกค่ะวันนี้ก็เหมือนกับการ ได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็ทบทวนความรู้ที่เราเคย อบรม มาก่อนนะคะ ก็จะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไปพัฒนาให้เด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ให้การเรียนที่มีคุณภาพมากขึ้น
น้อยกว่านะครับ หรือไม่สามารถเล่นกับเพื่อน ตามวัยนะครับ
ก็คือไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ด้วยตนเอง มีการผิดรูปของกระดูกและข้อ ภาพแรกนะคะ ก็มีลักษณะกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงค่ะ ภาพที่สองนะคะ ไม่สามารถทรงตัวได้ด้วยตนเอง